ชุดเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผมมาก
เห็นว่าคอน
fitting มาแล้วไง
อ่า
อ่า
ที่ของจริงอ่ะมันไม่ใช่ไม่สวย ผมไม่ได้คุมอาหาร ผมมั่นใจมันไม่ได้ถอด มันก็อาจจะมีนิดนึงที่โชว์ เพื่อแบบว่ามีความ crazy ขึ้นมา
อ่า
แต่มันมากกว่าที่ผมคิด อย่างที่บอกผมว่าทุกคนอาจจะเป็นไบโพล่าได้
อืม
แต่ก็พยายามทำให้ทุก part มันกลมกล่อมมากที่สุด เพราะว่ามันมีเพลงเยอะมากที่เราอยากจะร้อง จริง ๆ อันนี้น้อยนะในโชว์รับรองว่าอลังการเพราะว่าถ้าเต็มๆมันยังน้อยมากนะที่เห็นนะที่ตัดเอาไปในเอ็ม
เอา อ่า
วี จริงๆถ้ามันแซ่บกว่านี้
ปอยคอนเสิร์ตให้ฟังหน่อย
ก่อน ก่อนนี้ต้องแสดงความยินดีค่ะโซเอา
โซเอาเรียบร้อยค่
อ๋อโซเอา
อ๋อ
ะ
ขอบคุณมาก เปิดอีกรอบเลยไหมพูดเล่นนะ
เอาเปิดเลยมา
พร้อมนะพร้อม
มาเออ
ครับ
อะไรนะคอนเสิร์ตเล่นเมื่อไหร่นะคะ
รอบที่หนึ่ง หนึ่งจุดสอง
สองอีกสองวันยี่สิบห้า
อ่าแต่ว่าวันนี้ยังอยู่ตรงนี้
วันนี้อยู่ตรงนี้
อ่า
จะจะจะได้สองรอบ
ใช่
เออ
จริงๆพี่อ๊อฟถามแล้วครับผมว่าเออวันนี้มีงานนี้เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้จริง
อ่า อ่า อ่าโอเค
ก็เลยแบบว่าอยากมา
อ่า
อ่า
เพื่อที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ แต่ไม่ได้ก็ไม่
เอ
อ่
เป็นไร เราไม่กดดันใค
อ
า
ร
ไม่ธรรมดานะเรา
ใช่
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตนิดนึง
ก็เลยรับ
อ่า
อันนี้คือเรื่องจริง
เลย
ก็ตอนนี้กำลังผ่อนคลายตัวเองให้มากที่สุดครับแต่เดี๋ยวถึงเวลา ซ้อม run through อะไรเงี้ยเนอะมันก็เริ่มเริ่มละ เริ่มแบบร้อนรนละ แต่วันจริงน่าจะตื่นเต้นมากกว่านี้ฮะ เพราะว่า ภาพทุกอย่างมันเริ่มเริ่มชัดขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบ แสงสีเสียงเนี่ยวัน run through น่าจะมาเต็มแน่นอน วันนั้นน่าจะตื่นเต้นกว่าเดิมว่ายิ่งใหญ่แน่นอน
ตอนนี้ซ้อมหนักแค่ไหนครับ
ซ้อมหนักแค่ไหนสำหรับผม ถ้าให้เทียบกับที่เคยผ่านคอนเสิร์ตมาที่เคยจัด ผมว่าคนนี้แหละ หนักสุดแต่แต่สิ่งที่แตกต่างจากเดิมคือ เรารู้สึกว่าเหมือนเราโตขึ้น เรามีความแบบสบายผ่อนคลายมากขึ้น แต่เราก็พยายามแบบ
อืม
balance แบบให้มากทำโชว์ให้ออกมาดีที่สุด
แต่เขาบอกว่าในห้องห้องซ้อมเต้นนี่ก็คือแค่ตอนห้องซ้อมก็ไฟลุกแล้วอะ
เรียกว่าจะ
คือมันลุกทุกวันฮะ
เออ
มันลุกทุกวันแล้ว
เพราะว่าไฟมันมันที่ถูก
เพราะมันใกล้ถึงวันแล้ว
เอาไม่ใช่
ไม่ได้
คือแบบว่าคือ คือถ้ามันแบบ
อ่า
มันหลายอย่างอ่ะ เราแบบว่ามันเป็นคอนเสิร์ต Crazy in Love ด้วย มันก็จะมีท่าคู่มากกว่าปกติด้วย เพราะเป็นซีนุนิวเนาะ เพราะว่าเราก็หมดมุกที่จะจะโชว์แล้วอ่ะ มันก็ต้องหาอะไรใหม่ๆ มันอาจจะมีเก่าบ้าง แต่มันก็มีความแบบอะไรที่มันมีกลิ่นอายใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ย เออ
มีคนบอกว่าพี่ซีจะในคอนเสิร์ตนี้ที่ต้องทำตัวให้แข็งแรงมากขึ้น เพราะในโชว์ต้องใช้ความแข็งแรง
เห็นบอกว่าจะโชว์โชว์
จริงหรือเปล่า
step อะไรใช่ไหม
step อะไรฮะ จริงๆสำหรับผมเรารู้สึกว่า ปกติจะเต้น มันมันแบบขยับ body ทางร่างกายมากขึ้นอ่ะ
อ่
อ่า
ก็
เออ
า
คือสัมผัสกันมากขึ้น
ตอนตอนนี้กล้ามตอนนี้กล้ามเนื้อมันจำเนี่ย
คือผมไม่ชอบนั่งอ่ะ
อ่
เออ
เพราะมันเจ็บเข่า
า
เอาแต่ตอนนี้กล้ามเนื้อจำ
อ่าแล้วยืนสองคนมายืนยังไง
กล้ามกล้ามเออ
ถ้ายืนถ้ายืนมันก็ได้ไงแต่
เออ
อ่า
ว่ามันนั่งแล้วมันเจ็บเข่าอ่ะ
อ่
อ่
เออพอ
า
า
นั่งก็เปลี่ยนเข่าบ้างนู่นนี่นั่นหรือ
เออ
กลิ้งบ้างหมุนตัวบ้าง
อ่า
คิดจะ แต่ก็สนุกดี
เออ
ประสบการณ์ใหม่
คือกล้ามเนื้อจำแล้วตอนนี้
กล้ามกล้ามเนื้อจำ
ได้เลย เออ
จำว่าปวดเข่าตอนนี้ ใช่ครับ
ไหวไหมคะไหว
แต่ก็กล้ามเนื้อจะจำได้พอเพลงมานี่ไปได้เลยนะ step มันไปอัตโนมัติเลยนะ
เอาใช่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 ก็พยายามจำให้มากที่สุดเพราะว่าเพลงเพลงก็เยอะด้วยแล้วก็ท่าเต้นก็เยอะเหมือนกันครับผมแต่รับรองว่าสนุกแน่นอน
เออ เออ เออ
เพราะว่าชุดก็ไม่ธรรมดา
ชุดเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผมมาก
เห็นว่าคอนเออ
ไม่ใส่
เพราะว่าตอนแรกก็ก็เห็นภาพรวม
เออเออเออ
อ่า
fitting มาแล้วไง
อ่า
เออ
แล้วแบบ
พอเห็นของจริง
ที่ของจริงอ่ะมันไม่ใช่ไม่สวยเว้ยแต่แบบว่า ผมไม่ได้คุมอาหาร
เอาชุดมาเซ็กซี่เหรอ
เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันมีแค่เพลงสองเพลง
อ่
เออ
เออไม่
า
เพราะผมมั่นใจมัน
ไม่ไม่
มันไม่ได้ถอด
อืม
มันก็อาจจะมีนิดนึงที่โชว์เพื่อแบบว่ามีความ crazy ขึ้นมา
เออ
แต่มันมากกว่าที่ผมคิด
เออ
ไม่ว่าจะของผมเองหรือของหนูเองแล้วคิดในใจ ไม่ทันละ
จะทันไหมสองวันเนี่ย
ไม่ทันฮะ
เออ
ทำอีก
ไม่เป็นไรเราลองไปเปลี่ยน
เราก็ เนี่ยแหละ
อ่า
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานละ
อ่าอ่า
เออปกติแบบคือเราแบบว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องจำแล้วมันต้องแบบมันต้องโดบอะพอไม่โดบแล้วมันเหนื่อยอะ
สี่
เออ
มันก็ต้องกินของหวานเข้าไปบ้าง
คือโดนทีมงานแกล้งเหรอคะเขาบอกว่าตอนแรกบอกว่าเอ้ยจะแบบแบบไม่ถอดแต่ว่าพอเสื้อผ้าออกมานี่คือ
อ๋อไม่ คิดว่าไม่ฮะ ไม่ไม่น่าแกล้งอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาคุยกันแต่แรกแต่ผมไม่แค่ไม่คิดไม่ผ่านว่า
เออ
จะถึงนี้
แต่ผมก็มีเสนอนะเฮ้ย
เออ
พี่ครับเอ่อ ปิดตรงนี้หน่อยไหมตรงผมอะไรเงี้ย
เออ
เดี๋ยวผมจะดูสวยกว่าหนูอะไรเงี้ยเออ แต่
เชื่อพี่แสงกับไดไอช่วยได้
อะไรนะครับ
แสงกับไดไอช่วยได้
ลมควันเลยฮะ
บนเวทีแล้ว
ให้ให้เห็นอยู่บ้าง
เออแต่บนเวทีช่วยได้
แต่ชุดชุดของนูนิวผ่านใช่ไหมคะเพราะเห็นว่าเห็นตอนเห็นชุดก็ดูตกใจนิดนึง
คือ ก็หนูก็โอ้ โป๊อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็เดี๋ยวก็ดูครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราใส่แล้วเราก็ยินดีที่แบบว่าคุยกันแล้วว่าอยากออกให้ออกมาเป็นแบบนี้
เอ่อ
เราก็ดูกันว่าเราจะปรับเปลี่ยนยังไง
ผ่านการสกรีนใช่ไหมคะ
ผ่านสกรีนจากหนูเองเลยก็แล้วแต่ว่าหนูจะแต่งยังไง
เออ อันนั้นอันนั้นเขาสกรีนไอ้นี่ของเขาอยู่แล้วแต่หมายถึงเราเราอะสกรีนไหม
ใช่ เราเราเราเป็นคิวซีไง
เฮ้ยผมได้อยู่แล้วผมได้
อ่
เ
อยู่แล้วถ้าหนู
า
ออ
ใส่ถ้าหนูใส่ได้เฮียไม่ใส่ หมายถึงว่าไม่ใส่ที่เป็นโป๊
ยังไงยังไง
ถ้าหนูโป๊คือเฮียจะไม่ใส่เหรอ
คนเออเออ
อะไรนะไม่ใส่ที่มันโป๊ให้หนูโป๊ไปคนเดียวคนนี้อะไรเงี้ย
โอ้คือ
อ่ะพี่ซีเวลามันน้อยมากเลยอยากรู้
เออ
spoil หน่อยได้ไหมมีคนอยากไปดูอยากจะรู้ว่าจะต้องเตรียมอารมณ์แบบไหนไปต้องเตรียมพัดลมไปด้วยไหมหรือต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ซับเหงื่อแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
มันร้อนแค่ไหน
เอาเหรอ spoil ไปหลายอย่างแล้วอะ
อย่าหอมอย่าดมอย่าลมยาหม่องอะไรอย่างเงี้ย
จะชู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทิชชู่
จับ
ซับเหงื่อซับเหงื่อ
เออ
<laughs> คิดอะไร
ไม่ใช่คิดอะไร
ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร
เราก็ไม่ได้คิดอะไรพี่เจ
เออ ซับเหงื่อซับเหงื่อ
อย่างที่บอกผมว่าทุกคนอาจจะเป็นไบโพล่าได้
อืม
แต่ก็พยายามทำให้ทุก part มันกลมกล่อมมากที่สุดเพราะว่ามันมีเพลงเยอะมากที่เราอยากจะร้อง หลายเพลงมากที่หนูอยากจะโชว์เหมือนกันพยายามเอามา mix ใน match ให้มันตรงกับ part มากที่สุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าแต่ละ part ก็จะมีเพลงที่แตกต่างกันไป ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป บางทีแบบว่ามันจะมี part Crazy in Love อ่ะมันอาจจะมีแบบ Crazy แบบเร็วหรือว่ามีแบบช้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีเดี๋ยวรอดูกันว่ามีเพลงแบบไหนบ้าง
แล้วเพลงที่ปล่อยมานี่คือ ความ crazy ในโชว์เป็นยังไง
ชอบผมชอบมาก ผมชอบมาก
ชอบเพลง
ชอบเพลง
เออ
พี่ซีวันนี้ไปพี่ซี
เออทันทันวันนี้ทันวันนี้ทัน
ทำไมเซ็กเซ็กซี่อะไรเบอร์นั้นคะพี่ซีจะมีเซ็กซี่ได้เบอร์นั้น
อะไรนะ
เออ
หนูหรือผม
ทั้งคู่
จริง ๆ อันนี้น้อยนะ
นี่นี่น้อยแสดง
อุ้ย
อันนี้น้อย
ว่าคอนเสิร์ตคือ
ใน
ในโชว์จะขนาดไหน
เก็บไว้ปล่อยเหรอคะ
โอ้ในในในโชว์รับรองว่าอลังการเพราะว่าเพราะว่าถ้าเต็มๆมันยังน้อยมากนะที่เห็นอ่ะที่ตัดเอาไปในเอ็ม
เอางี้ อ่า
วี อ่ะจริงๆถ้ามันแซ่บกว่านี้
นี่คือเก็บไว้รอวันนั้น
เลเวลสิบในโชว์จะเท่าไหร่
เลเวลสิบในโชว์เราก็ต้องทำประมาณสองร้อย
อุ้ย
ประหลอดแตกนะคะอันนี้
เดี๋ยว สิบไปสองร้อย
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เลยเหรอ
สิบไปสองร้อย
สิบไปสองร้อย
ไฟลุกเลยนะไฟลุก
ใช่
ไฟลุกเลย
แสดงว่า
inner หนูมาเต็มทุกคนก็รู้ว่า inner หนูเป็นไง
อ่ะทิชชู่ต้องมาแล้วล่ะ
อ่า
เอามาทำ
ซับเหงื่อ
ซับเหงื่อมันร้อนแรงมันร้อน
ซับเหงื่อ
แข
แรง
ใช่
กรับเชิญนะคะพี่ซี
เออเกสหน่อย
ครับ
แขกรับเชิญ
ไหมคะ
นี่แน่
เออแขกรับเชิญหมดมา
นี่แหละนี่แหละ
อ่ะ spoil เป็นหน้าก็ได้ spoil เป็นหน้า
หมดค่ายเลยไหมฮะ
spoil เป็นหน้า
ทำไมเป็นท่าทำไมเป็นท่า
อ่า
เป็น
ทำไมเป็นท่า
เดี๋ยวนะขอคิดก่อน
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าว
เสาหลักไหมเสาหลักไหม
หนูช่วยหน่อยดิ เสาหลักไหม
เสาหลักไหม
มีเสาหลักแล้วหนึ่งคน
อ่
อ่า
นั่นก็คือนุ
า
ก็คือนูนิว
นิว ใช่
คือเอามาสู้กับหนูนิวเหรอ
เอามาสู้กับหนูไหมเอ๊ะ
เฮ้ยอ่ะการ
เสาหลักกี่คนเสาหลักที่มาเพิ่มกี่คน
เออ เออ
อาจจะมีเสาหลักอีกคนหนึ่งชื่อซีพฤกษ์
อ่า
แต่เสานี้น่าจะแข็งหน่อย
เออ
อุ้ยเสียงหลงด้วย
การการการเลือก guest นี่พี่ซีเลือกกี่คนพี่
ผมเลือก guest ของผมด้วยก็อ่ะมี guest ผม guest หนู
อ่า guest guest พี่ซีกี่คน
แล้วก็มี guest มากกว่าสองอ่ะ
อ่า
ที่เคยบอก guest รวมๆเกินห้าคนนะ
อืม
อ่างงแล้ว
เกสห้าคน
เกินห้าคน
เกินห้าคน
อ่า
ใช่สีรองเท้าตอนนั้นก็เจอแล้วค่ะ
ก็ร้อยกว่าคนที่เห็นซ้อม
อันนั้นตัวหลอก
ร้อยกว่าคนเลยใช่ไหมคะ
รองเท้ามันมีการหลอกกันอยู่
เกสกับเพลงอะไรเยอะกว่ากัน
ผมเนี่ยแหละเป็นตัวตั้งตัวตี ตอนแรกถ่ายกันอยู่
อ่า
เข้ามาถ่ายด้วยกันแล้วเข้ามาถ่ายด้วยกัน
อ่า
ก็จิ้มจิ้มจิ้มหลอกกันไป
แต่เกสกับเพลงอะไรเยอะกว่ากันคะ
guest กับเพลง เพลงแน่นอนนะ
เพลงทั้งหมดกี่เพลงพี่ซีโชว์ครั้งนี้
ร้อยกว่าเพลง
ก็ไม่เท่า Dreamcatcher แน่นอนฮะแต่ผมน่าจะเกินสามสิบกว่า
อ่า โอ้กี่ชั่วโมงเนี่ย part โชว์สามสิบกว่าเพลงเนี่ย
ดูจนตาแฉะ
สี่ชั่วโมง
เมื่อกี้เห็นบนเวทีมีการแซวเรื่องแบรนด์นิดนึง คือมีคนคนมีคนแรกที่ได้ใส่แล้วเหรอคะ ทำไมการเป็นซี อี โอของคุณมันดูไม่มีไอ้นี่เลยอะคะ
จริงๆเราก็ไปขอเขาตรงๆแหละอันนี้ก็เกรงใจ หนูวันซ้อมใหญ่อ่ะใส่ตัวนี้ได้ไหม แล้ววันที่สองใส่ไปพิธี
เออ
เออเพราะว่าตอนแรกอะใส่
เออ
ผมบอกว่าใส่ตัวนี้ก็คือตัวแรก แล้วเขาบอกไม่มีเสื้อสั้นๆตัวเล็กหรอเฮียนี่บอกมีมีในพิธีเขาก็ใส่อีกวันหนึ่งแล้วบอกว่าเขาจะได้ซ้อมชูถ้าชูแล้วก็
เออ เออ
จะได้เห็นแบบ
เออ
ทุกวันนี้ถ่ายเบื้องหลังอะเปิดโชว์อยู่นั่นร่องสิบเอ็ดอะ หนูโชว์อีกแล้วเหรอ
อันนี้จ่ายค่าพรีเซน
อะไรนะครับ
จ่ายค่าพรีเซนเตอร์ไหม
เขาเป็น ซี อี โอเขา
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใส่บ่อยกว่าผม
ซี อี โอแล้วอันนี้ก็ยกแล้ว
อ๋อ คือ
ไม่ต้องจ่าย
คุณโดนปลดแล้วเหรอ
หมายถึงว่าเขาใส่บ่อยกว่าผมอีก
เออก็ใช่ไงถึงเพราะเขาบอกเลยว่าเขาคนไทยคนแรกของซูเปอร์สตาร์ตลอด
อย่างที่เขาบอกครับเพราะมันเป็นเสื้อตัวที่หยิบง่ายที่สุด
อ๋อ
มันมีเยอะหรือยังไงคะ
อ๋อคิดอะ
ก็ไม่เยอะนะ
มันคิดถึงตลอดไงก็เลยหยิบใส่ง่ายไง
ใช่แต่ผมจำได้เดี๋ยวเอาเสื้อมาให้พี่ๆสื่อ
เอออ่าเออยังจำได้อยู่นะซีน
ก็น่าจะเป็น ร้อยตัว
อ่าร้อยตัวใช่ไหม
เอาคลาสไซส์มา
พี่ได้ไหมพี่ได้
คุณซีเพิ่มคุณไม่ได้อย่าอย่าเริ่ม
ไม่ต้องเอากี่ตัว ต้องเอากี่ตัว
เออเออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ซีอย่าเริ่ม
ได้ พี่ชอบแซวไหม
เออ
ได้เดี๋ยว
อ่ะก็คือเดี๋ยวในคอนเสิร์ตก็จะได้เห็น
เออ
จะเปิดตัวในคอนเสิร์ตไหมคะ
ไม่มีฮะ
อ้าวเล่าเลย
ไม่มี pop-up คอนเสิร์ตอยากทำมากแต่ไม่ทัน
เออ
เออ
ใช่เดี๋ยวรอดูไม่ก็น่าจะต้นปีหน้ามั้ง
เพราะอยากจะ